เดี๋ยวเราจะ เดินไปพิสูจน์ความจริงเลย เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย เอาทุกคนเมื่อกี้เขา ร้องไห้อยู่บริเวณนี้นะ เนี่ยทุกคนเจอไหม ทุกคนสังเกตดูกันไหมเนี่ย เขามากู้มา เพิ่งผ่านมาวันสองวันนี้นะ เจอญาติที่เขากู้ไหมแล้วเขาหมกศพไว้ใน บึงน้ำแห่งนี้นะ เนี่ยเขากู้มาเนี่ย แล้วพอญาตินี่เขาต้องรื้อมาให้หมดเลยทุกคนเนี่ย หูยหูย เอาเฮ้ยไปอยู่นู่นแล้ววะ โอ้ขวามือ เรามาดีนะ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนรวมทั้ง PSC แล้วก็ พี่ๆป้านาอาที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยเด้อเพราะในค่ำคืนนี้ โอกาสดีมากทุกคนซึ่งผมได้ โลใหม่ไม่ว่านะแบบว่าสดๆร้อนเนี่ย จะมียิงกันเลียงที่ซึ่ง มี แต่ว่าผม รู้สึกผมก็แค้น ไอ้ผู้ชาย2 3 5 6คนนะทุกคน5 6คน มันรุมทำร้ายแล้วก็เพื่อ แบบว่าพูดได้คำเดียวน่าจะ PSC หรือว่าป้านาหรือว่าเพื่อนๆน่าจะรู้นะแล้วรุมอะไรก็น่าจะรู้อยู่นะ เพราะมันเป็นหญิงแบบว่าเพิ่งอายุ 17-18 มันไม่ใช่แถว เมืองไทยนะถ้าเป็นแถวเมืองไทยคือว่าตำรวจตามล่าแน่คือว่าพระผู้เยาว์แน่ๆทุกคนและ ในค่ำคืนนี้ซึ่ง เขาทำร้ายผู้หญิงคนนั้นเสร็จซึ่งรุมทำผู้หญิงนั้นเสร็จปุ๊บนะ แล้วก็ พ่อแม่เขาไม่เห็นแล้วก็ไม่มีใครเห็นนะมีแต่อาจารย์ที่หลับตาแล้วก็จุดธูปจุดอะไรเขาบอกว่า ผู้ชายอยู่5คนรุมทำร้ายลงโซมานะทุกคนง่ายๆแล้วก็ซึ่งเขาจะปิดข่าวคือว่า จะมาให้คนรู้แถวนู้นจะไม่มีกล้องนะฝั่ง กะเหลี่ยงไม่มีกล้องไม่มีอะไรแล้วก็เขาจะ หมกไว้ใน แอ่งน้ำหรือว่าหนองน้ำแห่งหนึ่งนะทุกคนแต่ผมได้ข่าวมาแล้วผมก็อยู่จาก ประเทศไทยมาก็เพิ่งมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะมาเพิ่งถึงสดๆร้อนๆให้ผมมาพิสูจน์ดูให้มาถามน้องผู้หญิงคนนั้นตายเพราะเหตุใดแต่ว่าเหตุนั้นเขารู้แล้วแต่ว่า ผู้ชายห้าคนนั้นน่ะ คือเป็นใครนะ แต่ว่าผมจะมาพิสูจน์ ไม่รู้ว่า ผมนั่งตรงนี้จะมีผู้ชายสี่ห้าคนนู้นจะมาลาดตระเวนจะคิดทำร้ายผมหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมมาพิสูจน์ความจริงครับผม เพื่อที่ว่าจะมาสอบถามหรือว่าจะมาคุยกับดวงวิญญาณที่เพิ่งตายสดๆร้อนคืนที่ 4 นะทุกคน แต่ว่าเมื่อคืนผมมาไม่ทันอยู่นะ เพิ่งมาทันนี่ แต่ว่าศพนี้เขาซึ่งไปฝังไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมจะไปพิสูจน์ดู เขาบอกว่ายังไม่ถึง 7 วัน คือว่าดวงวิญญาณของเขาคือต้องลาดตระเวนอยู่ ยังไม่มีพวกอาจารย์พวกอะไรมาชวนดวงวิญญาณของน้องกลับไป แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้พวกผู้ชายพวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แถวฝั่งกะเหรี่ยงหรือว่าพม่านี่อาจจะบ้ายาบ้าอะไรหรือเปล่า หรือว่าไม่รู้อะ แต่ในค่ำคืนนี้ถ้าผมถามได้แล้ว พวกผู้ชายพวกนั้นผมจะแจ้งตำรวจก็แจ้งไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตหมู่บ้านของประเทศไทยนะ มันอยู่ฝั่งกะเหรี่ยง พอเราแจ้งไม่ได้ เราบอกผู้ใหญ่ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าชุมชนหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเจอคือเขาจะยิงทิ้งเลยนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะยิง ไม่รู้ ผมคุยไม่ถูกทุกคน ผมอยากจะไปพิสูจน์ดีกว่า ไป เอาละ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ ซึ่งผมก็ ผมมาคนเดียวนะทุกคน กองดินก็ต้องขอโทษด้วยนะ ความจริงมันต้องเป็นความจริงนะ พิสูจน์ดู นี่นะครับทุกคน แล้วมันจะเป็นบ่ออีกบ่อนึงนะ ซึ่งมันลงซุม แล้วเขาบอกว่าอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะทุกคน แล้วก็ซึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นพวกพม่าหรือว่าพวกอะไรสักอย่างนะ มาทำร้าย เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้ก็อายุยังไม่มากนะ นะครับทุกคน เขาบอกว่าบริเวณไอ้บ่อนี้นะ แต่ช่วงกลางวันนี้ผมมาพิสูจน์เด็ดเสร็จแล้วนะทุกคน จะมีสาวกะเหรี่ยงนะ ผมดูจากรูปถ่ายแล้วนะ โอ้โห ทุกคน ทุกคน เสียงมาจากบ่อนี้นะ เสียงมาจากบ่อนี้ทุกคน โอ้โห นู่นนู่นนู่น ทุกคนเห็นไหม เห็นกันไหม นั่น นั่น นี่นะทุกคน ทุกคน เจอกันนะ เนี่ยสาวกะเหรี่ยงทุกคนนะ ดู โอ้ ความมือ ความมือ ความมือเว้ย ทุกคนดูเด็กเขาร้องไห้นะ โอ้ ความมือ ใช่ไหม โอ้ ขวามือ โอ้ ขวามือ ทุกคนดูดิ เพิ่งผ่านมาได้ 4 วันนะ ดูกล้องผมแตกนะทุกคน พอเจอดวงวิญญาณอย่างนี้ดู กล้องมัวไปหมดเลยนะ ทุกคน เฮ้ย ทำไมกล้องเป็นไรวะ ทุกคน ใช่ไหมนั่น ทุกคน มันเป็นสาวสวยนะ โอ้ ขวามือ เฮ้ย ทุกคน เจอกันไหม ดวงวิญญาณน้องน่าจะอาฆาตอยู่นะ น่าจะแค้นอะไรสักอย่างนะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปพิสูจน์ความจริงเลย เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย เอาทุกคน เมื่อกี้เขาร้องไห้อยู่บริเวณนี้นะ เนี่ยทุกคนเจอไหม ทุกคนสังเกตดูกันไหมเนี่ย เขามากู้มา เพิ่งผ่านมาวันสองวันนี้นะ เจอญาติที่เขากู้ไหม แล้วเขาหมกศพไว้ในบึงน้ำแห่งนี้นะ เนี่ยเขากู้มาเนี่ย แล้วพอญาตินี่เขาต้องรื้อมาให้หมดเลยทุกคนเนี่ย หุย หุย เอาเฮ้ย ไปอยู่นู่นแล้ววะ โอ้ ขวามือ เรามาดีนะ ขวามือ โธ่ เขาร้องไห้อย่างเดียวนะ ขวามือเว้ย มาตาเริ่มมานั่นแหละ ฮะ มันตามมาบ้านดูนั่นแหละ ขวามือ ทุกคน โอ้ ขวามือ ขวามือ น้องครับ พี่จะมาช่วยน้องนะ ทุกคน ผมยังไม่เจอใบหน้าเขาเลยนะ ซึ่งเขาใส่ชุดกะเหรี่ยงด้วยนะ ใบก็อยู่ในชุดนี้ แล้วก็ผ้าถุงด้วยนะ พ่อแม่เขา ซึ่งผมขออนุญาตเสร็จแล้วให้มาพิสูจน์ดู หุย มีอะไรพี่ช่วยเปล่า เอ้ย ฮิ จอดดูหน่อย ตามมีก่อ มาตามมานั่นแหละ แค่ทำร้ายเองอ่ะ ฟังไทยออกเปล่า มันตามมาบ้านดูนั่นแหละ ฮะ ทุกคน ออกอาละวาดแล้วทุกคน เจอไหมทุกคน เราจะไปใกล้ๆ เลยนะ ไม่รู้ว่าไปแล้วเจอหรือเปล่า มึงเว้ย กูขอยาเพนี่ อยู่ไหนวะ มันล็อกอยู่บริเวณนี้นะ เอา เฮ้ย หายไปไหนวะ น้อง มีอะไรพี่ช่วยหรือเปล่า มีอะไร ผมช่วยไหม ทุกคน เมื่อกี้เขายืนอยู่บริเวณนี้เลยนะ น้อง ไปไหนวะ หายไปเลย น้อง น้องครับ โอ้ ความมือ หุย หุย อะไรกลับไปอยู่นู่นอีกแล้ววะ ใครทำร้ายเองอ่ะ มันตามมาบ้านดูนั่นแหละ ฮะ มันตามมาบ้านดูนั่นเหรอ โอ้ ข้อมือ ทุกคน เขาน่าจะเจ็บปวดเหลือเกินนะ โดนพวกผู้ชายทำร้ายเนี่ย เขาน่าจะแค้นอาฆาตน่าดู กำมือไว้อย่างแน่นเลยนะ โอ้ ข้อมือ ทุกคน ผมสงสารเขามากเหลือเกินนะ โอ้ ข้อมือ เดี๋ยวเราจะช่วยเองนะ หุย หน้าตา หุย หุย หน้าตาซีดหมดเลยทุกคน ทุกคนเจอไหม เดี๋ยวเราจะช่วยเองนะ อย่ากระตุ้นนะ นะฮุกะ ทุกคนเจอไหม ดูนะ เขาร้องไห้อย่างเดียวนะทุกคน คุยกับเขา เขาก็ไม่คุยกับเรานะ โอ้ ข้อมือ โอ้ย ดูหน้าตาดิ น่าสงสารนะทุกคน เจอเหตุการณ์อย่างนี้ ถ้าเป็นลูกใคร อุ้ย เราไม่ได้มารบกวนนะ แค่มาพิสูจน์ เดี๋ยวเราจะมาช่วยเองนะ เองหยุดร้องไห้ เออ นะบ้าฮอเลยวะ หยุดร้องไห้นะบ้าฮอเลยวะ อ้อ อย่ากระเฮ็ดตัวนะ อ้อ มาดำมานั่นแหละ ปือกาแหละ ฮะ มาดำมาบ้านด้วยนั่นแหละ ความมึง ทุกคน ตอนนี้เขาร้องไห้เริ่มดังนะ เขาน่าจะเจ็บใจพวกผู้ชายนะ ยิ่งผมมานี่เขาจะกด เขาจะ ดูดิ ถ้าผมมาทำอะไรผิดในค่ำคืนนี้ ผมขอโทษขออภัยด้วยนะ เฮ้ย ทุกคน ดู โอ้ ความมึง ทุกคน ความมึงเว้ย ทุกคน กล้องก็เริ่มแตกนะ โอ้ ความมึง ดูดิ เขาจะเดินไปไหนทุกคน เขาน่าจะเกลียดพวกผู้ชายมากเลยนะ ไม่รู้เขาจะเดินไปไหนนะ เพราะว่ายังไม่มีพวกอาจารย์มาชวนดวงวิญญาณเขานะ เขาต้องมา ดูทุกคน เขาอยู่คนละฝั่งกับผมนะ ผมต้องขอโทษพี่ๆ ทุกคนเลย ผมไม่สามารถจะข้ามไปหาเขาได้นะ พอข้ามไปเขาก็มาอยู่ฝั่งนี้นะ เขาแวบได้หรือว่าหายตัวได้นะ ทุกคนเจอไหม นู่น เจอทุกคน เจอกันไหม โอ้ ความมือ เรามาดีนะ ผมไม่ใช่คนร้ายนะ ร้องไห้ไม่อยู่นะทุกคน โอ้ ความมือ ดู เขาจะเดินไปไหนไม่รู้นะ ความมือเว้ย ทุกคนใส่รองเท้าด้วยนะทุกคน เขาตายก็รองเท้าเขาก็เผาให้ เสื้อก็เผาให้ แล้วก็เผาทั้งชุดทั้งที่เขาเสียชีวิตนะ พ่อแม่เขาเผาทั้งเสื้อที่เขารักแล้วก็ผ้าถุงแล้วรองเท้านี่เขารักมากนะ รองเท้านี้ซึ่งมันไม่ใช่รองเท้าของพวกกะเหรี่ยงนะ รองเท้าเหมือนพวกพม่านะ โอ้ ความมือ เดี๋ยวเราจะช่วย เออ อย่ากระตุ้นนะ อ๋อ เขาไปไหนวะทุกคน ไปทุกคน ผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆ กับเขานะ โอ้ ความมือ หายไปไหนวะ ต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ย ความมือ โอ้ ความมือ ความมือเว้ย เฮ้ย เรามาช่วยเองนะ ความมือเว้ย ทุกคน เมื่อกี้เขามุดตรงนี้นะ ความมือ เฮ้ย แล้วมันจะมุดไปไหนได้วะ ความมือ ความมือเว้ย เดี๋ยว ทุกคน เอาอย่างนี้นะ ผมจะไม่รู้ว่าสิ่งที่อาจารย์ให้ผมมานะ ผมจะชวนดวงวิญญาณของน้องกลับไปเกิดใหม่ ไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปหรือเปล่านะ เขาน่าจะมี นี่แหละ ไอ้บ่อนี่แหละ ซึ่งเขาเพิ่งมากู้มาใหม่ๆ ทุกคนดู หญ้ายังไม่ ดูนะ สังเกตดูได้นะทุกคน น้ำยังขุ่นยังไม่หายเลยนะเนี่ย แล้วไอ้พวกผู้ชายเหี้ยๆ สาธุ พวกผู้ชายพวกนั้นนะ มาหมกไอ้สาวผู้หญิงบนกะเหรี่ยงไว้บริเวณนะ ไอ้พวกนั้นมันต้องเจอผมนะ มันต้องเจอของจริงนะ ไม่เป็นไร นี่นะทุกคน ตรงแอ่งนี้เลยนะ ผมจะชวนดวงวิญญาณของน้อง ซึ่งกลับไปนะ เดี๋ยวผมต้องเอาของดีจากนี่ก่อน เอาละครับ ตอนนี้น้องเขามากู้แล้วมาเจอศพบริเวณตรงนี้นะ แล้วผมจะต้องขออาจารย์ทั้งแปดคนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็เจ้าป่าเจ้าเขาบริเวณในบ่อแห่งน้ำแห่งนี้ ครูบาอาจารย์ทั้งเจ็ดท่าน แล้วก็คนที่แปดที่ให้ของดีกับผมมา รวมทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมนับถือและผมเคารพ และในค่ำคืนนี้ผมจะมาช่วยให้ดวงวิญญาณน้องคนนี้ไปสู่สุคติ แล้วก็ไปเกิดใหม่ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไปก็แรงอาฆาตผมก็จะช่วยไม่ได้ อาจารย์ทั้งแปดคนขอให้เข้ามาจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ภาวนาหรือว่าท่องคาถาให้กับน้องคนนี้ด้วยครับผม อุ้ย อุ้ย ทุกคนลืมตาปุ๊บเจอเลย อยู่นู่นเลย ทุกคนเจอไหม น้องครับ ทุกคนเจอไหม เจอทุกคน น้อง อุ้ย น้องเขายกมือบายบายเว้ย น้องเขาน่าจะได้รับบุญเลยนะ สาธุ อาจารย์ที่ผมเคารพแล้วก็พ่อแม่ที่ผมเคารพนะ ขอให้ดวงวิญญาณของน้องไปผุดไปเกิดใหม่นะ หายแล้วนะทุกคน เอาละครับทุกคน ที่ผมมาพิสูจน์ดวงวิญญาณน้องเขาได้คือว่าก่อนที่เขาจะตาย เขาทิ้งของไว้นี่นะ ซึ่งมันคือกำไลผมของเขานะ แต่ว่าพ่อแม่เขาห่วงมาก ผมขออนุญาตกับพ่อแม่เขาแล้วนะ ซึ่งผมจะเอามาชวนดวงวิญญาณของน้องว่าจะมาทำอะไรสักอย่างให้ ผมต้องเอาไอ้นี้มานะทุกคน เพื่อว่าเป็นที่ระลึก แล้วก็เพื่อเขาจะไม่ทำร้ายผม เขาจะไม่ทำอะไรไม่ดีกับผมนะ และผมก็รู้สึกผมเสียความรู้สึกที่ไอ้ชายพวกนั้นมันทำร้ายเขา น่าจะเป็นพวกกะเหรี่ยงเดียวกัน หรือว่าพวกพม่าก็ยังไม่รู้นะ แต่ผมรู้สึก ความรู้สึกผม ผมรู้เลยนะ ว่าน่าจะเป็นไอ้พวกผู้ชายที่โรคจิต หรือว่าพวกอะไรที่บ้ายา หรือว่าบ้าอะไร ผมว่าน่าจะใช่นะ แต่ว่าความรู้สึกผมนี่ยังกับจะมีกัน 5 ถึง 6 คนนะ และ 5 ถึง 6 คนนะ คือว่าความรู้สึกผมจะมีผู้ชายคนหนึ่งแบบว่าชอบผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นคือว่ามันแหย่นะ มันแหย่ให้ผู้ชายคนนั้นมันรุมทำร้ายลุงโทรมหรือว่าอะไร ไม่เป็นไรทุกคน ความจริงเป็นความจริงแน่ ไม่เป็นไร สักวันหนึ่งผมต้องเอาคืนให้ได้ ทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมเข้ามาติดตามผมด้วยนะ ผมจะตามล่าชายทั้งห้าคนหรือว่าหกคนที่มันทำร้ายสาวกะเหรี่ยงที่ตายอยู่บริเวณตรงนี้ แต่ทุกวันนี้พ่อแม่เขายังไม่หายโมโหหรือว่าอะไร และในค่ำคืนนี้ผมมาพิสูจน์เสร็จแล้วนะทุกคน ผมก็รู้สึกว่าผมไม่อยากจะพูดได้คำเดียว ผมก็ไม่อยากจะคุยเยอะทุกคน ผมเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็อยากจะให้พ่อแม่เขามาด้วยนะ มาเห็น แต่ว่ากลัวพ่อแม่เขาทำใจไม่ได้ทุกคน ผมไม่อยากจะให้เขาเห็นดีกว่า เดี๋ยววิดีโอช็อตนี้หรือว่าผมจะกลับมาให้พ่อกับแม่เขาได้เห็นนะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำใจได้หรือว่าแค่นี้เขาก็ทำใจไม่ได้ แค่ผมมาขอไอ้นี่อย่างเดียวเขายังทำใจไม่ได้นะ พ่อกับแม่เขาร้องไห้ แล้วพี่ชายเขานี่แบบว่าเขาจะเอามีดมาฟันผมอะ ผมบอกผมมาตามหาความจริงที่น้องเขาถูกผู้ชายถูกทำร้ายเนี่ย เอาอันนี้ทุกคน ในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ทุกคนก่อน รวมทั้งพี่ๆ ป้าน้าและพี่ FC ด้วยครับผม ผมตามหาความจริงอยู่ทุกคนตอนนี้ ถ้าไม่จริงผมจะไม่ตามหานะ ค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ทุกคนก่อน นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันที่ประเทศไทยครับผม